สวัสดีครับผมจารย์ตี้ครับผม Facebook Party หน้าแฝกนะครับผม ช่อง YouTube จารย์ตี้ผีบ้านะครับ นี่คือการดูแลใบนะครับ ใบพร้อม พร้อมกรีดครับผมใบเขียวแล้วพร้อมกรีดน้ำยางก็ออกปกติ นะครับสวนของผมเนี่ย จะเป็นหน้าฝนหน้าหนาวหน้าแล้ง ยางออกปกติเดิมปกติครับ ปุ๋ยผมใส่เยอะไหมแล้ววิธีการใส่ปุ๋ยยังไง แบบไหนจารย์ตี้มันคือนิสัยผมนะครับ จะไม่พูดให้ฟัง จะถ่ายคลิปให้ดู นะครับ ว่าผมทำแบบนี้นะ นะครับไม่ใช่แบบว่า โอ้ยพูดคำพูดของคนนะครับมันไม่มีลิ้นมันมีกระดูกครับมันพูดได้หมดแหละครับ เออแต่การกระทำนะสิ พิสูจน์ด้วยการกระทำและหลักฐานสิ อย่าพูดพิสูจน์ด้วยคำพูดใครๆเขาก็พูดได้ โอเคครับผม วันนี้จะมาคุยเรื่อง ใบยางครับ ใบยางอ่อนเพราะ มีเพื่อน หลายคนทักมาครับผม ทักมาเกี่ยวกับใบยางอ่อน ว่า มันใบลาแป้งลงใบหยิกใบงอ ทิ้งไว้เดี๋ยวมันก็ร่วงเดี๋ยวมันก็งอกขึ้นมาใหม่ ของผมเนี่ยผมลงทุนส่วนนี้หนึ่งพันบาท ซื้อเอ่อซื้อรายาฆ่าเชื้อราซึ่ง เป็นสูตรที่ผมให้โรงงานทำให้นะครับ หนึ่งพัน บาทแต่ที่จริงซื้อมาเยอะอยู่ก็แบ่งๆให้กับส่วนอื่นเขาใช้บ้าง นะครับ สิ่งที่ผม ต่างจากคนอื่นก็คือ ระยะเวลาครับ คุณคิดว่ามันจะร่วง เวลาไหน แล้วมันจะงอกออกมาเวลาไหน ใช้เวลานานเท่าไหร่ ถ้ามีการแตกใบอ่อนเกิดขึ้นนะครับ ถ้ามีการแตกแบบนี้ คุณคิดว่าน้ำยางคุณจะออกหรือเปล่า อันนี้คือเหตุผลที่ผมแย้งกับเขานะครับ ระยะเวลามันต้องใช้เวลาเป็นเดือนหรือถึงสองเดือน ช่วงเวลานั้นน่ะ รายได้คุณหายขาดหายไปเท่าไหร่ ผมยอมลงทุน หนึ่งพัน บาทเพื่อซื้อเงินรายได้ผมจากสองเดือนเนี่ยกลับมาเข้ากระเป๋าผมเหมือนเดิมอ่ะ คุณว่าระหว่างความคิดของคุณกับของผม คุณอาจจะคิดถูกผมก็อาจจะคิดถูกของผมก็ได้ ไม่มีใครผิดหรอกครับ แต่ คุณน่ะเรียนตำรา เล่มเก่ามา ผมน่ะเรียนตำราเล่มใหม่ คุณว่าตำราของคุณแน่ของผมก็ของผมว่าของผมแน่เหมือนกัน ทำไมเราไม่แข่งกันล่ะ เราพิสูจน์ที่ ถ้าของคุณแน่คุณก็พิสูจน์มา นั่นมันเป็นแค่คำบอกเล่าความเชื่อ สมัยก่อนๆกันครับ ความจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่ง จริงๆความจริงมันเป็นอีกแบบหนึ่ง เมื่อเราเอาวิทยาศาสตร์ทางการเกษตรมาใช้ เราเป็นเกษตรกรยุคใหม่นะครับไม่ใช่ยุคเก่า ยุคยุคเก่านี่คือแล้วแต่ตามมีตามเกิด ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้เหมือนการปลูกข้าวอ่ะปีนี้ข้าวดีเนาะ ปีโอ้ยปีนี้ข้าวไม่ดี นะ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็เพราะคุณ ไม่ใช้วิทยาการการเกษตรมาช่วย เออ เราเสียหายไปเท่าไหร่กับสิ่งที่เราจะได้รับ เราควรที่จะกลับมาคิดใหม่ได้แล้วว่า เราอะ พัฒนามาแล้วนะ โลกมันพัฒนาไปไกลแล้ว เราต้องตามให้ทัน ไม่ใช่ให้ ไม่ใช่ให้ นั้นโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะ ถ่ายให้ดูนะครับอันนี้ใบยางอ่อนออกครับ แตกใบอ่อนถามว่าเปิดกลีบไหมต้นนี้ต้นนี้ ยังไม่ได้เปิดกลีบหรอกครับเผลอๆจะฟันทิ้งด้วยซ้ำ เผลอๆอาจจะเป็นต้นทดลองของผมก็ได้ ทำไมอ่ะ ผมมีตัวยาตัวใหม่มา ซึ่ง มันจำเป็นที่จะต้องทดลองและก็ต้องยอมเสียสละต้นยางจากสี่ห้าต้น คำว่าต้นยางสี่ห้าต้นของผมนี่ไม่ได้สละ แล้วกรีดได้นะครับ มันอาจถึงขั้น ต้นยางยืนต้นตายเพราะการทดลองของผมแต่ทุกอย่างอะ เอาจริงครับไม่ได้พูดทำเล่นแต่ผมก็ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูหรอกครับ เพราะว่าการทดลองแต่ละตัว มันโหดเกินไป โหดเกินกว่าที่คนทั่วไปจะรับได้ พูดง่ายๆคือบ้าจริงอ่ะ ขอบคุณครับ